สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้เราจะมาสอนรับสปาร์เกิลตัวนี้กัน ไม่ใช่สปาร์เกิลนะ มาสอนรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้กัน ไปดูกันว่าทำยังไง เข้าแบบนี้ พอเข้ามาเขาให้เลือกสีกันนะ เราขอเลือกให้เสร็จก่อน มาคริสตัลมันจะอยู่บนขวานะครับ อันแรกตามมาเลย มาในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยจะเจอกับอันนี้นะครับ ลงมา แล้วก็เลี้ยวมานะครับ มาตรงนี้จะเจอกับคริสตัลอยู่อันแรก ไปดูอันที่สองกันครับ อันที่สองจะอยู่ในป่านี้นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ อันนี้เลี้ยวขวานะ มันจะเจอป่านี้นะคะ ถ้ำนี้นะครับ เก็บได้อีกหนึ่งแล้ว อันสุดท้ายมันอยู่อีกซอยหนึ่งครับทุกคน ออกจากป่านี้กันก่อน ไม่ใช่ฝั่งนี้ แป๊บนึงนะ มันจะอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ นี่ทีนี้ทุกคนก็ขึ้นมานะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทางนี้ทุกคน แป๊บนึง เจอซอยอันสุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่สามเนี่ยเดินมา เดินมาเลย ก็จะเจอกับน้ำพุนี้นะครับ เก็บเลย ทีนี้ก็จะครบนะครับ ก็จะได้ตามาแล้วนะครับ ไปดูกัน นี่